ชาวราศีกันย์นะฮะกับตัวช่วยแล้วก็คนสถานที่ที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของตุลานะฮะเรารู้เพื่อเราจะได้รู้ว่าจุดใดสถานที่ใดที่มันมีเหตุหรือว่าเพศภัยนะครับในดวงชะตาเราถ้าเราไปเข้าใกล้หรือว่าเราต้องไปอยู่ที่นั่นนานๆโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเราไปแล้วสถานที่กับคนทำให้เราไม่ราบรื่นหรือว่าขลุกขลักนะครับเราก็จะได้เตรียมตัวนะครับเพราะว่าในช่วงตุลานี้ เหตุเพศภัยหลายอย่างนะครับทั้งทำให้เลือดตกยางออกอุบัติภัยต่างๆเยอะนะครับยิ่งใครที่มีลูกหลานนี่ยิ่งต้องดูซิว่าเออใครสถานที่ใดที่ต้องระมัดระวังครับตัวช่วยก่อนนะฮะตัวช่วยแรกนะครับในช่วงนี้นะครับงานของคนราศีกันย์จะบอกว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะเรียกสามวันดีสี่วันไข้นะฮะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานหรือว่าปัญหาเรื่องเงินนะครับตัวช่วยแรกนะครับมันยังอยู่ในที่ทำงานอยู่นะครับเป็นคนที่เรา เป็นเขาเรียกกัลยาณมิตรในที่ทำงานนะครับ คนที่เราเชื่อถือหรือคนที่เราแบบไว้วางใจนะครับบางทีเคยทำงานร่วมกันหรือว่ากำลังทำงานร่วมกันอยู่แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับในช่วงครึ่งเดือนนี้สามารถช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับลองดูซิว่าเออตอนนี้มีปัญหาเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องงานนะครับ คนในที่ทำงานที่เป็นสนิทที่สุดก็ได้นะครับลองดูครับ คนที่สองครับที่เป็นตัวช่วยนะครับคือหัวหน้านะครับเขาว่าหัวหน้าหรือผู้ใหญ่นะครับบางทีอาจจะเป็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชานะครับหรือว่าเป็นคนที่เรา แบบต้องฟังคำสั่งนะครับหรือว่าอาจจะเคยสั่งการสั่งงานในเราก็ได้นะครับเป็นคนที่เรา ค่อนข้างจะนับถือนะครับในการทำงานบางทีอาจจะเคยทำงานหรือว่าร่วมทำงานในอดีตกันมาก่อนก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพและมีการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับในเรื่องต่างๆในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะฮะอาจจะเป็นช่วยเหลือเรื่องเงินอาจจะเป็นช่วยเหลือเรื่องไอเดียอาจจะเป็นช่วยเหลือเรื่องแรงบันดาลใจอาจจะเป็นการช่วยเหลือนะครับเรื่องของ เรียกว่าเคยให้คำปรึกษาต่างๆนะครับนี่ก็ยังมาช่วยได้อีกถ้าเราจะเอ่ยปากหรือว่าเราลองไปปรึกษานะครับจะมีไอเดียวิธีที่จะแก้ปัญหาให้กับเรานะครับตัวช่วยที่สามครับเป็นเรียกญาติพี่น้องในตระกูลที่สนิทที่สุดนะครับบางตำราเขาเรียกว่าเป็นบุพการีก็ได้นะครับพ่อแม่นะครับเป็นแรงบันดาลใจก็ได้หรือบางทีเรียกเป็นญาติพี่น้องบางคนนะครับที่เราไว้ใจที่เราสนิทใจได้นะครับลองปรึกษาดูครับผมวงเล็บให้อีกหนึ่งนะครับคือโซเชียลนะครับถ้าใครที่จะหาคำตอบหารายได้หา อะไรที่จะเป็นคำตอบในการแก้ปัญหานะครับบางทีมันอยู่ในโซเชียลหรือว่าคนบางคนที่อยู่ในโซเชียลนะครับอาจจะมีการปรึกษากันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะครับคนที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับคนแรกเลยนะครับอันนี้ต้องระวังจริงนะฮะเขาเรียกว่า คนที่ เรียกชาวต่างชาตินะผมกำลังนึกถึงใครที่เวลาที่เราอาจจะเคยรู้จักชาวต่างชาตินะครับหรือว่าใครอยู่ต่างประเทศนะฮะก็ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คนประเทศที่เราอยู่นะครับไม่ใช่คน พื้นประเทศนั้นนะครับเพราะนั้นถ้าต้องมีการปฏิสัมพันธ์ใดๆก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะครับบางทีมันอาจจะเป็นรูปแบบของ การให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนหรือว่าเราไปคุยติดต่อต่อรองแล้วเราเสียเปรียบอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจหรือว่าในการพูดคุยกันด้วยนะและคนต่อมาครับเขาเรียกว่าคนมีสีนะครับเพราะฉะนั้นหรือว่าคนในเครื่องแบบก็ได้นะครับฉะนั้นถ้าเราต้องไปติดต่องานนะครับกับสถานที่ราชการอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าคนในเครื่องแบบหรือว่าเราไปทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบนะฮะซิกแซกเนี่ยห้ามเด็ดขาดเพราะว่าจะเสียเปรียบแล้วก็จะเดือดร้อนได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าต้องเจอคนในเครื่องแบบเจอคนมีสีนะฮะบางคนเป็นคนข้างๆบ้านเราเลยหรือว่าเป็นคนในบ้านเราอันนี้ไม่ใช่ครับผมจะเน้นย้ำบางทีแฟนเราอ่าทำงานนะครับราชการหรือว่าทำงานในเครื่องแบบไม่ใช่ครับเพราะว่าผมเน้นว่าใครที่เราอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับในมุมแบบห่างๆก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปติดต่องานเออกับสถานที่ราชการอะไรแบบนี้นะอาจจะไม่ได้รับความ ร่วมมือนะครับอาจจะให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนเอกสารไม่ครบถ้วนเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องรัดกุมเป็นพิเศษนะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับจากนี้แล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับเขาเรียกว่าคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับและช่วงนี้อาจจะต้องได้เจอหรือมีการปฏิสัมพันธ์นะครับกันเออเนี่ยต้องระมัดระวังดีๆนะครับวงเล็บอีกหนึ่งครับลูกค้าครับถ้าคุณต้องไปเจอลูกค้านะฮะคุณอาจจะไปหงุดหงิดอารมณ์เสียหรือมีเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เกิดเป็นเอ่อเรื่องดังขึ้นมาก็ได้นะฮะเราอาจจะเห็นในสื่อในโซเชียลถ้ามีลูกค้ามีการปฏิสัมพันธ์นะครับในมุมของผลประโยชน์ใดๆก็ตามแล้วเกิดปะทะคารมหรือปะทะอารมณ์กันแล้วมันก็จะเสียเปรียบบางทีเสียเปรียบในมุมของเอกสารในมุมของผลประโยชน์ก็ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับส่วน สถานที่นะครับที่ต้องระมัดระวังนะฮะมันเป็นสถานที่ราชการเลยครับแต่ว่าใครที่ทำงานราชการจะไม่เกี่ยวนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าในที่ทำงานนะครับฉะนั้นถ้าใครทำงานราชการแล้วต้องไปติดต่องานที่อื่นนะครับในสถานที่ราชการที่อื่นก็ต้องรัดกุมเป็นพิเศษอาจจะ มีการคลาดเคลื่อนหรือว่า ต้องกลับไปเอาเอกสารมาใหม่อะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นคุณต้องครบถ้วนจริงๆในการที่จะไปสถานที่ราชการในช่วงครึ่งเดือนนี้ด้วยนะครับอีกสถานที่หนึ่งที่ต้องระมัดระวังเขาเรียกว่าสถานที่ที่มีน้ำนะครับ หรือว่าใกล้บึงน้ำหรือน้ำตกเออยิ่งช่วงนี้น่ายิ่งน่ากลัวเนาะแล้วก็ทะเลนะครับถ้าไปหรือเล่นก็ได้แต่ว่าไม่ต้องไปไกลแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเสี่ยงๆนะครับเพราะฉะนั้น สระว่ายน้ำช่วงนี้นะใครที่มีลูกมีหลานนะครับอาจจะมีเรื่องภัยทางน้ำเนี่ยเดี๋ยวช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีได้ข่าวนะฮะฝนตกน้ำหรือว่ามีอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงแล้วอยู่ในราศีกันย์ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะฮะอันนี้อาจจะยากหน่อยนะเพราะว่าเราต้องอยู่ที่ที่นั่นนะครับก็คือ รอบๆนะครับรอบๆหมู่บ้านเราหรือว่ารอบๆบ้านเรานะครับเราอาจจะมีการทะเลาะขัดแย้งมีปัญหาเสียงดังวุ่นวายนะครับทำอะไรแบบส่งเสียงหรือทำอะไรที่เป็นกลิ่นก็ได้นะฮะหรือมาจอดรถในบริเวณนั้นอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นทำอะไรในช่วงนี้อย่าหงุดหงิดอย่าหัวร้อนนะครับกับคนรอบๆบ้านเราหรือว่าในหมู่บ้านเราเพราะว่าอาจจะมีการทะเลาะนะครับหรือว่าบริเวณใกล้ๆหมู่บ้านแล้วก็ได้นะฮะจะขับรถขับเรือขับลาอะไรก็ว่ากันไปก็ต้อง save ตัวเองดีๆจะเข้า จะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งอะไรพวกนี้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับมันอาจจะมีการปะทะกับเพื่อนบ้านหรือว่ามีอุบัติภัยอะไรที่เกี่ยวกับ รถลาอยู่ในรอบรอบๆบริเวณบ้านไงนะครับไปจอดรถ ที่เปลี่ยวๆนะครับปกติจะจอดหน้าบ้านอันนี้ต้องระวังหน่อยมันจะมีใครขูดเขียดหรือว่าหายไหมนะครับช่วงนี้ save ดีๆด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของชาวราศีกันย์นะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังขอให้โชคดีมีความสุขครับปลอดภัยด้วยฮะเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ